สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวกับไมค์ wireless นะครับของ Saramonic ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมกับรุ่น Blink Go D1 ครับผมที่รับสมาร์ทโฟนกับตัว iPhone หรือว่า iOS นะครับ device ที่เป็นพอร์ต Lightning นะครับผมก็สามารถรองรับได้เลยครับ เสียบปั๊บใช้งานง่ายนะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ใช้งานโคตรง่ายเลยในการใช้งานครับน้ำหนักตัวนี้เบาครับ 10 กรัมเองครับผมในการใช้งานเบามากๆเลยเราเวลาเราเดินไปเดินมาครับระยะไกลจากตัวไมค์ครับผมรองรับระยะห่างก็คือ 50 เมตรเลยนะครับถือว่าเป็นตัวราคาที่ 2,700 บาท คุ้มค่าคุ้มราคามากแบตเตอรี่ยาวครับ 10 ชั่วโมงครับตัวนี้ผมรองรับการบันทึกเสียง 360 องศา ถือว่าคุณภาพดีมาก แล้วก็มีฟังก์ชันผมในการตัดเสียงรบกวนนะครับ เรากดที่ปุ่ม power นะครับผม 2 ครั้งที่ตัวที่เราใช้นะครับผมแล้วก็กดปึ๊บปึ๊บก็เป็นการใช้โหมดอัจฉริยะผมในการตัดเสียงรบกวนรอบข้างครับ ถือว่าคุ้มมากเลยเวลาเราไปชุมชนหรือว่าเราไปห้างไปอะไรครับ เราถ่าย vlog อะไร ผมว่าเป็นตัวเลือกที่โอเคมากในการใช้งาน แล้วก็เราสามารถครับผมในการชาร์จแบตไปด้วย แล้วก็ใช้งานไปด้วยถือว่าคุณภาพโอเคมากเลยกับตัวนี้ในการใช้งานนะครับ นี่เลย พี่ขอเปิดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับรองรับ wireless ในการใช้งานเป็น Dual Channel เลยนะครับผม 2.4 GHz ครับถือว่าโอเค นี่พี่ขอแกะเลยนะครับ รู้สึกชอบครับ Saramonic ครับ คุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคามากนี่ครับในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือเป็นตัวนะครับผมตัวที่เสียบกับ iPhone ครับ เป็นตัวรับเข้ามา อันนี้คือตัวส่งนะครับผม Saramonic ที่เราเอาไว้แขวนไว้กับตัวไมค์ของเรานะครับนี่ ครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ ไว้กันลมนะครับ ปึ๊บแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับ นี่อันนี้วัสดุนะครับก็จะเป็นแบบนี้เป็นพลาสติกครับผมซึ่งน้ำหนักผมว่ามันโอเคมากเวลาเราใช้งานแล้วก็สามารถผมเอาตัวไมค์ตรงนี้ครับนี่ เอาใส่แบบนี้ก็ได้แล้วผมในการเราใช้นะครับผมนี่เลย ก็กันลมได้นะครับผมในการใช้งานกับตัวนี้ นี่ก็เป็นพอร์ต Lightning นะครับกับตัวนี้ ก็วัสดุก็เป็นวัสดุเป็นพลาสติกครับน้ำหนักเบามากพี่ชอบอ่ะน้ำหนักมันเบาจริงครับ ก็สกรีนคำว่า Saramonic ครับผมตรงนี้เลยนี่ สองอัน ก็เป็นประมาณนี้เลยครับ ชอบมากอ่ะบอกเลยว่าจับครั้งแรกใช้งานครั้งแรกรู้สึกว่าน้ำหนักมันเบาและเสียงมันก็ชัดนะครับผมในการใช้งานนะครับ เวลาเรานี่ครับอันนี้คือฟังก์ชันเวลาเราตัดเสียงรบกวนครับเราก็กด 2 ครั้งตึกๆอย่างนี้ครับผม ตรงปุ่ม power ก็สามารถใช้ฟังก์ชันได้เลยนี่มีกระเป๋าด้วยนะครับ กระเป๋าให้เราด้วยนี่แล้วก็มีสายชาร์จครับ ซึ่งเป็นพอร์ตนะครับผมตัว Type C to Lightning นะครับ นี่ เป็น Type C นะครับผม to Type A เอาไว้ชาร์จแบตนะครับในการใช้งานนะครับ เสียบกับ power bank เพื่อใช้งานอย่างต่อเนื่องได้นะครับผมในการใช้งานนี้ตัวนี้ครับผมเราก็สามารถตัวนี้เราสามารถเอาแปลงครับผม Type C to 3.5 นะครับผมในการใช้งานถือว่าคุณภาพโอเคมากเลยในการใช้งานกับตัวนี้นะครับ ก็มีกระเป๋าครับผมให้เราเรียบร้อยแล้วก็คู่มือนะครับผมนี่เลยก็ประมาณนี้ครับกับการใช้งานนะครับ เดี๋ยวพี่ก็ทำการทดสอบให้ดูว่าเป็นไงบ้างครับง่ายๆครับผมในการทดสอบ แล้วก็เสียบเข้าตัวสมาร์ทโฟนของเราหรือว่าโทรศัพท์ iPhone ของเราได้เลยครับสำหรับการใช้งานครับผมกับ iPhone ก็โคตรง่ายเลยครับ ผมบอกเลยว่าง่ายมากอย่างแรก เราก็เสียบตัว นะครับตัวติดตั้งการรับสัญญาณของเราเสียบเข้าไปเลยปุ๊บเรียบร้อยครับ ในการเสียบก็แน่นหนาถาวรมากครับผมในการใช้งานก็จะมีไฟสถานะผมขึ้นตรงนี้เป็นไฟสีฟ้าครับ แล้วก็เราก็เปิดปุ่มครับผม power ตรงนี้กดค้างไว้ปุ๊บนี่มีไฟขึ้นแล้วครับ ถ้าไฟเป็นสีฟ้าก็เป็นการ connect กันครับนี่ครับไฟจะติดเป็นคู่ครับผมสีฟ้าค้างไว้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยครับนี่เรียบร้อยครับพี่ก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ น้ำหนักเบามากอ่ะ10 กรัม เดี๋ยวผมทำการเข้ากล้องเลยครับเพราะทดสอบครับผม
สวัสดีครับพีนะครับผมทำการทดสอบนะครับผมในการใช้ไมค์นะครับผมตัว Saramonic นะครับผมเสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์ Saramonic ผมตัว Blink Go D1 นะครับนี่เลย นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้นะครับ ผมเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ผมในการใช้งานนะ นี่ จริงๆพีชอบยี่ห้อนี้มากครับผม Saramonic การดูดเสียงการรองรับเสียงคือมันดีมากเลย นี่เลยครับ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 โล test โล 1 2 3 4
พี่จะขอ stop เลย อันนี้คือเสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอฟังเลยครับ
พีนะครับผมทำการทดสอบนะครับในการ
โห คุณภาพเสียงคือ
ใช้ไมค์นะครับผมตัว Saramonic นะครับผมเสียงที่ยินตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์ Saramonic ผมตัว
เสียงมันดีมาก
Blink Go D1 นะครับนี่เลย นี่
โห
ครับเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้นะครับผมเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผมในการใช้งานนะ
คุณภาพเสียงคือดีจริงครับบอกเลย โห
จริงๆพีชอบยี่ห้อนี้มากครับผม
เสียงดีจริงครับ
Saramonic การดูด
บอกเลยว่าผมเสียงมันเก็บเสียงได้อย่างดีมากครับผมไม่ได้แหลมมากจนเกินไปเป็นเสียงที่ เกินคุ้มกับราคาครับผมบอกเลย 2,700 นี่คุ้มมากในการใช้งานนะครับ นี่เลย ถ้าเราจะเปิดนะผมฟังก์ชันในการใช้งานตัดเสียงรบกวนนะครับ เราก็ง่ายๆครับผมกดนี่ครับตรงนี้กด2ครั้งครับ 1 2นี่ครับผมมันก็จะเป็นหมวดนะครับไฟก็กระพริบนะครับ นี่อันนี้คือพีเปิดหมวดนะครับผมตัว ลดเสียงแล้วนะครับ
3 4 นี่นะครับพีก็ทำการเปิดฟังก์ชันนะผมในการตัดเสียงรบกวนนะครับบริเวณรอบเรานะครับเห็นไหมว่าตรงนี้ก็คือได้ยินเสียงพีได้อย่างชัดเจนนะครับก็ลองฟังดูนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 test 1 2 3 4 test มาลองฟังดูครับว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ
ดูนะครับ
3 4 นี่นะครับพีก็ทำการเปิดฟังก์ชันนะผมในการตัดเสียงรบกวนนะครับบริเวณรอบเรานะครับเห็นไหมว่าตรงนี้ก็คือได้ยินเสียงพีได้อย่างชัดเจนนะครับก็ลองฟังดูนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 test 1 2 3
เสียงมันโอเคมากครับบอกว่าบอกว่าคุ้มจริงเอาตรงว่าคุณภาพเสียงคือเนื้อเสียงดีจริงครับในการใช้งานกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการเดินให้ดูนะครับว่าระยะห่างจากตัวไมค์ของเราครับแล้วก็กับตัวสัญญาณที่เข้าไมค์ตรงนี้ส่งมายังโทรศัพท์จะเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวทำการทดสอบเลยนะครับ
3 4 นี่นะครับผมก็ทำการนะผมจะทดสอบว่าระยะห่างครับผมของตัวไมโครโฟนนะครับผมกับ P ประมาณ 50 เมตรนะครับอันนี้ P ตั้งกล้องนะครับเห็นไหมว่าตัวสัญญาณนะผม P ก็เสียบเข้ากับตัวสมาร์ทโฟน iPhone ของ P นะครับผมในการใช้งานอันนี้ P ถอยมานะครับดูนี่ ถอยมาไกลอยู่นะครับ เสียงก็ได้ยินครับผมตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะครับว่าเสียงมันเป็นไงบ้างครับลองฟังดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ตอนนี้ก็ประมาณสัก20 เมตรนะครับผมตอนนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้ก็ประมาณ30 เมตรนะครับผม นี่ถือว่าไกลอยู่นะครับ ดูครับว่าเสียงได้ยินไหมครับ นี่ ดูครับอันนี้เสียงนะครับผมฟังดู นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ตอนนี้ก็ประมาณ 60 เมตรแล้วนะครับผมกับตัวนี้อันนี้พีทดสอบพีเอาสัก70 เมตรนะครับผม นี่อันนี้70 เมตรนะครับ อันนี้70 เมตรมาดูครับว่า100 เมตรจะได้ไหมครับ โอ้ไกลมากเลยครับ ดูนะครับ นี่ อันนี้100 เมตรครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โหไกลมากเลยครับผมในการทดสอบครั้งนี้ นี่ครับดูนะครับเดี๋ยวพี่จะเดินไปเรื่อยนะครับผมในการทดสอบ นี่อันนี้100 เมตรนะครับเมื่อกี้เลย100 เมตรไปแล้วครับ เดี๋ยวพี่จะเอาสัก50 เมตรให้นะครับ มาครับอันนี้คือ90 เมตรนะครับ นี่90 เมตรแล้ว แล้วก็80 เมตร 70 เมตรครับ 60 เมตร นี่ครับระยะ 50 เมตรนะครับผมก็คือเสียง มันนี่ครับตัวสัญญาณคลื่นตอนนี้คือรับได้อย่างดีมากครับไฟก็คือ connect กันดีจริงๆครับในการใช้งานนะครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยว่าเป็นไงบ้างครับผมในการใช้งานครับกับการวัดค่าครับผมระยะการส่งและการรับไกลครับผมเมื่อกี้ผมเดินไปเกือบๆ100 เมตรเลยนะครับผมในการใช้งานกับตัวไมโครโฟนนะครับผมหรือว่าตัวไมค์ wireless นะครับผมของ Saramonic Blink Go D1 นะครับผมในการใช้งานพีไปฟังเสียงเลยครับว่าเป็นไงบ้างนะผมกับคุณภาพเสียงนะครับ
หลังจากนะครับผมที่พีทำการเชื่อมต่อนะครับผมแล้วก็ connect กันระยะห่างเกือบๆ100 เมตรนะครับผมในการรับและการส่งสัญญาณตัวไมค์ wireless นะครับผมของ Saramonic นะครับมาดูว่าเป็นไงบ้างครับผมกับตัวนี้นะครับ ผมขอถอดเลยนะครับ น้ำหนักมันเบาผมชอบมากเลยมาดูนะครับดูนะ
3 4 นี่นะครับผมก็ทำการนะผมจะทดสอบว่าระยะห่างครับผมของตัวไมโครโฟนนะครับผมกับ P
ดู คือตัดเสียง
ประมาณ
ดีมากเสียงมันมีเสียงเมื่อกี้เสียงนกเสียงอะไรครับ
50 เมตรนะครับอันนี้พีตั้งกล้องนะครับเห็นไหมว่าตัวสัญญาณนะผมแล้วพีก็เสียบเข้ากับตัวสมาร์ทโฟน iPhone ของพีนะครับผม เมตรนะครับผม นี่
หู
1 2 3 4 5 6 7 8 ตอนนี้ก็ประมาณ
หู เสียงชัดมาก
60 เมตรแล้วนะครับผมกับตัวนี้อันนี้พีทดสอบเกิดเฉยๆนะครับแต่จริง50 เมตรก็ถือว่า
60 เมตรนี่เสียงยังชัดเจนครับผมบอกเลยว่าชัด
เลย100 เมตรไปแล้วครับ
อันนี้คือ100 เมตรนะครับเลย100 เมตรโห สุดยอดมากเลย
พี่จะเอาสัก50 เมตรให้นะครับ มา
ดูครับอันนี้พีเดินไปไกลมากครับ
ครับ ดูนะครับพี่จะเดินไปเรื่อยนะครับผมในการทดสอบ นี่อันนี้100 เมตรนะครับเมื่อกี้เลย100 เมตรไปแล้วครับ
บอกว่าเกินสเปคจริงครับบอกเลย
แล้วพี่จะเอาสัก 50 เมตรนะครับ
ผมชอบมากในการใช้ฟังก์ชันนะผมที่เป็นอัจฉริยะในการตัดเสียงรบกวนนะครับผมสังเกตไหมที่พีเดินมาเสียงอะไรก็ได้ยินเสียงแต่พีมันคือดีมากเลยครับผมในการใช้งานพีให้เป็นไมค์ wireless ที่
เลยก็ จะประมาณ
คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยในการใช้งาน
นี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยว่าเป็นไงบ้างครับผมในการใช้งาน
นี่ บอกเลยว่าคุณภาพคือดีจริงครับในการใช้งานนะครับผมในการตัดเสียงรบกวนหรือว่าในการใช้ฟังก์ชันทั่วไปถือว่าเป็นตัวที่จบครบครับผมกับการใช้งานพี่รู้สึกประทับใจมากเดี๋ยวพี่ก็จะทำการนะครับผมรีวิวโดยใช้ไมค์ตัวนี้แหละในการใช้งานก็ขอบคุณนะผม Saramonic Thailand นะครับผมที่ใช้งานกับตัวนี้พี่ชอบมากนะผมในการใช้งานกับ Saramonic รู้สึกว่าเสียงมันชัดเจนดีคุณภาพเกินคุ้มกับราคาแล้วก็ประกันนะครับผม2 ปีด้วยนะครับผม Saramonic ยี่ห้อไหนครับผมให้ประกัน2 ปีก็มี Saramonic แหละให้ประกัน2 ปีถือว่า คุ้มบอกเลยว่าคุ้มรองรับสัญญาณต่างๆครับผมระยะทางครับผมในการ connect กันนะครับผมกับตัวเราก็ส่งเกินนะครับผม50 เมตรจริงๆสเปคเขียนว่า50 เมตรนะครับแต่รองรับจริงๆอ่ะเกิน50 เมตรถือว่าสุดยอดอันนี้ขอชื่นชมเลยครับผมในการรับสัญญาณนะครับผมตัว ไมค์ wireless ตัวนี้ 2.4 GHz นะครับผมสำหรับวันนี้ PrePlay ขอบคุณนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ